ดักไว้ข้างๆตลิ่งนะครับ กุ้งเข้าเยอะเลยนะครับดู กุ้งเข้าเยอะพูดไม่ค่อยออกเลยครับ <laughs> ดูครับนี่ โห มาลุ้นกันครับ รัว โอ้ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ดูครับนี่ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับ ดูครับ รัว โอ้ ดูกุ้งครับ อืมดูครับ เห็นไหมครับ เข้าเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ ดูครับ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ เข้าเยอะไหมครับ รอบนี้ดักเอาจริงนะครับ ตั้งใจมาดักให้ดูครับ โอ้ ดูครับนี่ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ โห น้ำอุ่นๆครับ ปรัวโอ้โห ดูครับนี่ ดูครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ บ่ายนี้ฝนตกนะครับ ผมอุตส่าห์มาแอบดักกุ้งไว้นะครับสามวันนะครับ หลังจากที่ว่าฝนหยุดตกสามวันนะครับ ผมมาทดลองดักกุ้งดูนะครับ แต่วันนี้ก็ตกอีกแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าหลังจากที่ว่าฝนหยุดตกสามวันนะครับ ผมจะดักกุ้งเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ มีอันครึ่งกิโลบ้างไหมนะครับสามขีดสี่ขีดนะครับ เข้าเยอะเหมือนเมื่อก่อนไหมนะครับติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ ดักไว้ข้างๆตลิ่งนะครับ ทางลงชันมากนะครับ ลื่นพอดีเลยครับ ฝนตก <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อันแรกอันแรกว่าจะเข้าเยอะหรือเข้าน้อยครับ โอ้ น้ำยังร้อนเลยครับ แต่ว่า <laughs> แดดออกเยอะครับวันนี้ แต่ว่าฝนตกครับ โอ้ดูครับนี่ กุ้งเข้าเยอะจัง <laughs> กุ้งเข้าเยอะเลยนะครับ ดูโอ้โห ดูครับ กุ้งเข้าเยอะมากครับ ดู หลังแรกนะครับ กุ้งเข้าเยอะพูดไม่ค่อยออกเลยครับ <laughs> ดูครับนี่ โห กุ้งเข้าเยอะนะครับ หลังแรกนะครับ แสดงว่าเข้าดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันนะครับ เข้าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังครึ่งกิโลกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักไว้ใกล้ๆกันนะครับ น่าจะเข้าดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โห ดูครับนี่ มายาราบเต็มเลยครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะครับ ดักใกล้ๆกันมาดูนะครับ ว่าจะเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ จะเข้าเยอะเหมือนหลังแรกไหม มาลุ้นกันครับปรัว โอ้ กุ้งเข้าเต็มเลยครับ <laughs> โอ้ดูครับนี่ โห เข้าเยอะมากนะครับดู สุดยอดครับ ดูครับ โอ้ตกครับ <laughs> อ่ากุ้งกระเด็นออกมาเลยนะครับเมื่อกี้ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับดูครับ อ่ะโอเคนะครับสองหลังเป็นยังไงบ้างครับเข้าเยอะไหมครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับอ่ะติดตามนะครับ เข้าเยอะนะครับรอบนี้เข้าเยอะจริงๆดูครับ เยอะไหมครับ <laughs> สองหลังนี้ <laughs> ใช้ได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ดักไว้ข้างๆต้นกกนะครับ เดี๋ยวนี้หญ้าเยอะครับทางลง หญ้าเยอะมาก จะลงลำบากนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ฝนตกนี่ลื่นด้วยครับ ปรัว โอ้ ดูกุ้งครับ อืมดูครับ เข้าเยอะเลยแหละครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับ เข้าเยอะนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับฝนตกแรงมากครับดูไม่ได้ครับอ่ะเดี๋ยวพักยกก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ <laughs> ดูครับหนู ตกอีกแล้วครับโอ้โห ฝนซาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับ ทำเวลานะครับทำเวลา <laughs> ดูได้สามหลังเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ดักไว้ปากท่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ ดูครับกุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ โหเข้าเยอะไหมครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ฝนตกครับฝนตก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ช้าอยู่ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ รอบนี้ดักเอาจริงนะครับ ตั้งใจมาดักให้ดูครับ โอ้ดูครับนี่ กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับโห เป็นยังไงบ้างครับแต่ละหลังเข้าเยอะไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ คลิปผมนี่เป็นคลิปทดลองนะครับผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับเข้าเยอะไหมครับแต่ละหลังนะครับผมบอกให้เลยว่าเข้าดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับลื่นพอดีเลยนะครับฝนตก <laughs> ต้องรีบดูครับเดี๋ยวฝนตกอีกครับ มืดมาแล้วครับฝั่งโน้น อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ น้ำอุ่นๆครับ ปรัวโอ้โหดูครับนี่ ดูกุ้งเข้านะครับ ดูครับโอ้โห ดูครับ เข้าเยอะไหมครับนี่ขนาดไม่ได้มาดักนานนะครับ ดูครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ มาลุ้นกัน ปรัวโอ้อันนี้ดูครับนี่ ปลาช่อนด้วยนะครับ โหปลากระดีครับกุ้งเข้าเต็มเลยนะครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเหลืออีกสามหลังนะครับ ดูเข้าเยอะไหมครับ โอเคครับผมเหลืออีกสามหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเข้าเยอะแค่ไหนนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ใกล้ๆตลิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าเยอะเข้าน้อยแค่ไหนนะครับ ผมว่าหลังนี้น่าจะเข้าเยอะนะครับ ผมว่านะครับ <laughs> ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะครับโอ้ดูครับอุ้ยเหยื่อหลุดครับ เสียดายครับถ้าเหยื่อไม่หลุดน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ ครับ เลวันเทียงเลวันว่าเจ้าครับที่กาที่ทริปเลย <laughs> เยอะไหมครับ อ่ะเข้าเยอะเลยนะครับ เข้าเยอะไหมครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับแล้วก็ดูอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ ว่าจะเข้าเยอะเข้าน้อยแค่ไหน มาลุ้นกันนะครับ ปรู โอ้โหดูครับ โห กุ้งเข้าเต็มเลยนะครับดูครับโหเข้าเยอะมากครับอันนี้ สุดยอดครับเต็มเลยนะครับดู สุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับ ดักใกล้ๆกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับกับหลังที่แล้วหลังไหนเข้าเยอะกว่า ปรูโอ้โหดูครับ เข้าเต็มเลยนะครับกุ้ง ปลากระดีนะครับ โห สามหลังนะครับติดกันเลยนะครับเห็นไหม เข้าแต่ละหลังนี่ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับติดตามครับผมได้เยอะนะครับเห็นไหมครับ ผลงานที่ได้ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจมากนะครับผมตั้งใจมาดักกุ้งให้ดูนะครับในวันที่ฝนตกหลังจากฝนตกสามวันนะครับผมมาทดลองดักให้ดูนะครับเห็นไหมครับเข้าดีแค่ไหนนี่ขนาดฝนตกนะครับฝนตกนะครับเมื่อตะกี้เห็นไหมยังเข้าดีขนาดนี้ลองคิดดูครับนี่ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยพร้อมที่ดักกุ้งครับที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพพร้อมที่ดักกุ้งนะครับแต่งช่องทางเข้าสวยๆที่ไหนมีตัว รับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้นะครับคลิปผมนี่เป็นคลิปให้ความรู้นะครับแล้วก็บอกแนะนำเป็นแนวทางนะครับในการดักกุ้งนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ว่าดักกินดักขายครับลองเอาไปใช้กันดูครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อแล้วก็วิธีการดักแนวทางการหาการวางพื้นที่ต่างๆหลายๆคลิปผมบอกไว้ครับลองเข้าไปติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผมจะมาดักกุ้งให้ดูนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมดักยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับอ่ะติดตามครับผมเยอะไหมครับเข้าเยอะมากนะครับ